สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในรอบนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขศาสตร์กันว่าแท้จริงแล้วนั้นนะคะ ตัวเลขที่เขาเรียกว่าคู่ศัตรูมันเป็นคู่ศัตรูจริงหรือเปล่านะคะ และเราต้องกลัวต้องระวังเลขเหล่านี้หรือไม่ หรือว่าเราไม่ควรใช้เลขเหล่านี้เลย ทีนี้อาจารย์ต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะว่าตัวเลขทุกตัวมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี สิ่งที่เราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อมีเลขที่มันเรียกว่าคู่ศัตรูก็คือเลขบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นการที่เรามาเรียนรู้ตัวเลขนะคะ ทางด้านดีและด้านไม่ดีเราจะได้รู้เท่าทัน ในส่วนที่ดีของตัวเลขนี้ เราก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ในส่วนที่มันไม่ดีของตัวเลข เราก็หลีกเลี่ยงระมัดระวัง เพียงเท่านี้ชีวิตเราก็จะแฮปปี้ ไม่ต้องไปกังวลว่าเป็นเลขคู่ศัตรูเป็นเลขไม่ดี ซึ่งบางทีเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงตัวเลขเหล่านี้ได้เลย ทีนี้เรามาดูเลข สี่แปด กับ แปดสี่ นั้น มีความหมายว่าอย่างไร ก่อนอื่นอาจารย์ต้องให้ท่านรู้จักก่อนว่าเลขสี่เราจะแทนด้วยดาวพระพุธนั่นเอง เวลาเราเจอเลขสี่ให้เรานึกถึงเรื่องของการใช้คำพูด การใช้สมองนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีเลขสี่หรือว่ามีดาวพระพุธเนี่ยมักจะเก่งในเรื่องของการติดต่อ การเจรจา รวมถึงเรื่องของการทำการค้าการขายเป็นนักธุรกิจ การค้าการขายมีวาจาเป็นเลิศ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ชอบอ่านหนังสือ ชอบอ่านตำรับตำรา และนำความรู้ในตำรับตำรานั้นมาพลิกแพลงใช้ให้เกิดประโยชน์กับการดำเนินชีวิต เรียกว่าคนที่มีดาวพุธเนี่ย ส่วนมากแล้วมักจะไม่ค่อยอิงกับตำรับตำรา มักจะใช้ประสบการณ์จริงมากกว่าในการที่จะดำเนินชีวิตของท่าน และโดยมากแล้วคนที่มีดาวพุธหรือเลขสี่นี้ มักจะเป็นคนชอบสะสมนะ เป็นคนชอบคิดชอบทำ เป็นนักวางแผนที่ดี เพราะฉะนั้นอาชีพที่เหมาะกับเลขสี่ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้คำพูดเป็นหลักนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นเซลล์นะคะ เป็นพวกมา present เป็นพวกที่ปรึกษา เป็นคนที่วิทยากร เป็นนักข่าว เป็นนัก เขาเรียกว่าเป็นการใช้คำพูดหรือว่าทนายความก็ได้ หรือว่าครูบาอาจารย์ก็ยังได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเลขสี่เนี่ยจะให้คุณกับคนที่ทำงานพวกนี้เป็นหลักเลย ทีนี้เรามาดูเลขแปดกัน เลขแปดนั้นนะคะ จะแทนด้วยดาวพระราหู หรือเรียกว่าอักสุรินราหูนั่นเอง เวลาได้ยินเลขแปดหลายคนก็มักจะกลัวกันนะคะ ว่าเลขเป็นเลขที่มันไม่ดี แต่แท้จริงแล้วนั้นเลขแปดในด้านดีก่อน ในด้านดีคือเลขแปดนั้นจะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณพลิกแพลงเก่ง เป็นคนที่ยังรู้วาระจิตคนว่า คนคนนี้เข้ามาหาเราเนี่ยมีความคิดความอ่านเป็นแบบไหนเรียกว่ามีเซนส์สัมผัสที่ค่อนข้างแรงและเป็นคนที่มักจะทำอะไรมักจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงกับเรื่องนั้นเป็นคนที่หมกมุ่นลุ่มหลงก็จริงแต่ถ้าหมกมุ่นลุ่มหลงกับเรื่องที่มันถูกที่ถูกจังหวะหรือเกิดประโยชน์ท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมากแต่ถ้าลุ่มหลงมัวเมากับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังจะเกิดผลเสียตามมาเช่นเดียวกันโดยมากแล้วนะคะคนที่มีเลขแปดในด้านดีเนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะเป็นคนรักพวกรักพ้องเป็นคนมีเมตตาที่ดีแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะหูเบาบางทีเนี่ยชอบคำเยินยอชอบคนมาพูดจาดีเขาหน่อยก็ใจอ่อนขี้สงสารไปแล้วแต่บางทีสงสารคนผิดก็มีในด้านที่มันไม่ดีของเลขแปดคือคนที่มีเลขแปดนั้นมักจะเป็นคนที่โมโหร้ายวู่วามบางทีขาดสติยับยั้งชั่งใจเป็นคนใจใหญ่กล้าลงทุนกล้าเสี่ยงเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ต้องระมัดระวังหรือบางทีการลงทุนหรือการใช้เงินเนี่ยมักจะใช้เงินมือเติบหรือว่าอยากได้อะไรต้องต้องเอาให้ได้กล้าทุ่มบางทีบางครั้งการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเลขแปดเนี่ยเช่นพวกผับบาร์คาราโอเกะหรือธุรกิจเทาๆถ้าท่านบริหารจัดการไม่ดีหรือเล็งผลเลิศมากจนเกินไปจนขาดสติเนี่ยรับรองว่าผลเสียจะตามมาได้เพราะฉะนั้นคนที่มีเลขแปดนั้นต้องดูให้ดีนิดหนึ่งอย่าโลภจนเกินไปและอย่าหูเบามากจนเกินไปนะทีนี้เรามาดูเลขสี่กับเลขแปดเลขแปดกับเลขสี่นั้นจะให้ผลในด้านใดบ้างสี่แปดหรือแปดสี่นั้นจะให้ผลในเรื่องของการรู้จักใช้คำพูดมีปฏิภาณไหวพริบพลิกแพลงเก่งเพราะฉะนั้นเลขพวกนี้มักจะเกี่ยวข้องกับคนทำงานที่ต้องใช้คำพูดนะคะอย่างที่อาจารย์บอกหรือว่าทำงานที่ต้องมีการใช้ไหวพริบพลิกแพลงพวกเซลล์พวกงานออกอีเวนต์ต่างๆหรือพวกที่มีความคิดเชิงธุรกิจเชิงรุกไม่เป็นไปตามแบบเขาเรียกว่าไม่เป็นไปตามปกติมักจะมีทางลัดมักจะมีแบบเขาเรียกว่ามีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวเฉพาะทางเป็นเลิศหรือทำงานทางด้านบัญชีก็ได้นะก็ให้ผลดีและธุรกิจที่อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยให้ผลดีมากแต่โดยมากแล้วนะคะเลขสี่เลขแปดนั้นต้องระวังนิดหนึ่งในเรื่องของการเสียเครดิตได้ง่ายเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเลขสี่กับเลขแปดหรือเลขแปดกับเลขสี่นั้นจะรับปากใครท่านต้องมั่นใจว่าตัวท่านเองนั้นสามารถทำได้ในสิ่งที่รับปากหรือไม่ถ้ารู้ตัวว่ารับปากไม่ได้ก็อย่ารับปากส่งเดชนะไม่งั้นท่านจะเสียเครดิตจะขัดความน่าเชื่อถือไปได้นะและเลขสี่กับเลขแปดในด้านดีคือจะแก้ไขปัญหา เฉพาะหน้าได้เก่งเอาตัวรอดนะคะ เลขสี่แปดจะดีกับสำหรับพวกทำงานทางด้านการตรวจสอบ ทำงานบัญชี ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของทนายความ ทำงานเป็นตำรวจสืบสวนคดี หรือแม้แต่พวกเซลล์ พวกทำงานการค้าการขายที่มักจะพลิกแพลงได้ สามารถที่จะเอาตัวรอดหรือว่าทำให้ธุรกิจนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยง่ายด้วย และที่สำคัญคือเลขสี่กับแปด แปดกับสี่นั้นต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งคือระมัดระวังการลงทุนที่สุ่มเสี่ยงหรือการทำสัญญาเอกสารต่างๆมักจะผิดพลาดได้ง่าย หรือไม่เป็นไปตามข้อตกลง เพราะฉะนั้นเลขสี่กับแปด แปดกับสี่นั้นต้องระวังให้ดี เพียงเท่านี้เลขสี่แปดกับแปดสี่ก็ไม่ใช่เลขคู่ศัตรูที่น่ากลัวอีกต่อไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ